ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องธงชาติไทยค่ะ
เอ๊ะธงชาติไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่สีคะคุณครูดารานี
สามสีค่ะ
สีแรกเหรอคะครูวันสี
สีแรกเลยนะคะ สีแดง สีแดงก็หมายถึงชาติค่ะ สีที่สองค่ะคุณดารณี
สีที่สองก็คือสีขาวนะคะ หมายถึงศาสนาค่ะ
และสีที่สามค่ะ สีน้ำเงินก็คือพระมหากษัตริย์ไทยของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะธงชาติทั้งสามสีเนี่ยมีความหมายหมดเลยนะคะ เอ๊ะคุณครูดารณีคะ เพลงชาติไทยเนี่ยเกี่ยวข้องกับธงชาติไทยอย่างไรคะ
โอ้เกี่ยวข้องมากเลยนะเราเป็นคนไทยแล้วเราก็จะมีเพลงชาติไทยของเราประจำประเทศไทยของเราเลยนะคะ
คือเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะเพลงชาติไทยนะคะ
เอ๊ะครูอรวรรณแล้วเราจะได้ยินเพลงชาติไทยเนี่ยตอนไหนบ้าง
อ๋อเด็กๆจำได้ไหมคะเราได้ยินเพลงชาติไทยตอน8 นาฬิกาค่ะ ตอนเช้านะคะกับตอนเย็นค่ะ6 โมงเย็นค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะเวลาเด็กๆไปไหนมาไหนเพลงชาติขึ้นเด็กต้องทำอะไรคะคุณครูดานีคุณทนายนั่น
เราต้องยืนตรงค่ะเคารพธงชาตินะคะ แล้วก็ไม่เดินจนกว่าเพลงชาติจะจบนะคะ แล้วนอกจากนี้ล่ะคะ เราให้เด็กๆเนาะลองฝึกร้องเพลงดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้มาโรงเรียนเลยอ่ะอย่างนี้ฝากงานเด็กๆเลยค่ะคุณดารานี
ได้เลยนะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะฝึกร้องเพลงชาติไทยนะคะ ส่งคลิปมาให้ครูดูด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพธงชาติไทยนะคะพร้อมระบายสีนะคะธงชาติไทยเนี่ยจะมีสามสี
สามสีค่ะเด็กๆ
ห้าแถบเนาะ
5 แถบนะคะเด็กๆมี3สีแต่มี5แถบนะคะ
ให้เด็กๆระบายให้ตรงนะคะสีแดงสีน้ำเงินสีขาวนะคะ
สี สีน้ำเงินจะแถบใหญ่หน่อยเนาะ
จะอยู่ตรงกลางนะคะเด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพบกัน
คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย